วันนี้ไม่มีอะไรทำกัน เลยฟังเพลงเลยดีกว่าคงสบายขึ้น
ติด
I wonder how, I wonder. Yesterday you told me
แค่นี้พอจะไงฉันไม่รู้ว่าปีเตอร์เขาย้ายอพาร์ตเมนต์หรือยัง
ใช่ ไม่รู้ว่าฉันย้ายไปตั้งแต่ตอนไหน แต่ก็ว่าไปเธอนี่ก็พร้อมเหมือนกันนะเนี่ยฉันไม่มีหมวกก็ใส่หมวกเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยแค่มาตัวของฉันด้วย เพราะจังเลย
ปีเตอร์ ปีเตอร์ ปีเตอร์ปีเตอร์
อ๋อฉันขอแล้วนะ
มีแล้วก็เสียไหม โอ้เดียวเว้น นี่แล้วเดี๋ยวนะทำไมเธอถึง
ถึงมาที่เป็นไงบ้าง
อ๋อก็สบายดีเธอยังหนุ่มขึ้นเยอะเลยร่างของเธอก็เปลี่ยนไปด้วย
ก็ประมาณนั้นแหละอ๋อ
เธอวาดรูปไว้อะ
มา
ฉันก็คิดถึงเธอ
อ๋อขอบใจ
เราไปเล่น
แล้วเธอมาที่นี่ได้ไงเนี่ย ฉันคิดว่าจะไม่ได้เธออีกแล้วไปข้าง
นอกกันไหม
ฉันจนกับแวนน่ะ
ไปเวนั่นน่ะ
ให้ตายเถอะเรามีแวนอีกกี่คนเนี่ย
สไปเดอร์แมนโดนกับไปเวนอย่างนั้นแหละ
เออ